วันนี้เดี๋ยวจะมาดูเหรียญ ดูเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ธนบุรีสมัยก่อน หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน นี่คือด้านหน้าเหรียญ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่โต๊ะนั่งขัดสมาธิบนอาสนะ ด้านข้างมีลายกนกซ้ายขวา ด้านล่างเป็นชื่อสมณศักดิ์ของท่าน ว่าพระครูวิริยกิตติหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี ด้านบนก็จะเป็น มีอุณาโลม ปิดด้านบนศีรษะของท่าน นี่คือด้านหน้าของเหรียญรุ่นนี้ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบ เนื่องในโอกาสครบรอบอายุของท่าน แปดสิบ ปี สองพันห้าร้อยสิบ เดี๋ยวจะมาดูด้านหลัง ด้านหลังเหรียญ เป็นเหรียญซึ่ง เป็นหลัน เอ่อ เป็นยันตรีนิสิงเห เป็นยันตัวเลข ซึ่ง หลายคนคิดว่าน่าจะสงสัยอยู่ไม่น้อยว่าทำไมเลข ยันนี้มีแต่ตัวเลข ขอบ เหรียญด้านหลังเป็นชื่อวัดว่าประดู่วัดประดู่ฉิมพลี ธนบุรี ฉลองอายุครบรอบ แปดสิบ ปี สองพันห้าร้อยสิบ ด้านในเป็นยัน ชื่อว่าเป็นยันตรีนิสิงเห เป็นยันตัวเลข เป็นยันสี่เหลี่ยม สองรูปซ้อนกัน เป็นยันสี่เหลี่ยมสองรูปซ้อนกัน แล้วมีอักขระ อยู่มุม มุมสี่เหลี่ยมใหญ่สี่ตัว แล้วก็สี่เหลี่ยมเล็ก อีกสี่ตัวรวมเป็นแปดตัว อักขระตัวแรกคือคือนะ มะ พะ ทะ ทะ คะ วะสะ ด้านใน ก็จะมี เส้น ขีดเส้นทะแยงมุม แบ่ง ออกเป็น ได้สิบสองช่อง สิบสอง สิบสองช่อง และแต่ละช่องก็จะมีเลข ประจำอยู่ ทุกๆช่อง ช่องละหนึ่งตัว ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นตัวเลขธรรมดาธรรมดา เป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สามทั่วๆไปหาใช่ไหม ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ก็จะมีที่มาตามขั้นตอนของท่าน ว่า ท่าน ว่ามีที่มาอย่างไร เดี๋ยววันนี้ก็จะมา หาความรู้ แล้วก็ หาที่มาของเลขแต่ละตัวละตัวว่ามาอย่างไร ซึ่งเลขสิบสองตัวนี้ จะต้องแบ่งเป็นสี่ชุด ชุดละ สามตัว ทั้งหมดสี่ชุด ชุดละสามตัวทั้งหมดสี่ชุดรวมแล้วเป็นสิบสองตัว โดยเริ่มจาก เลขสาม เจ็ดห้า สี่หกห้า หนึ่งเก้า ห้า สองแปดห้า เลขทั้งหมดนี้ มีที่มาว่าตั้งเลขทวาทศมงคลสิบสอง เอาเลขสิบสองตั้ง แล้วลงท้ายด้วยเลขหารด้วยเลขสี่ทั้งหมด เลขสิบสองตั้ง แล้วก็หารด้วยเลขสี่ทั้งหมดแต่ละตัวละตัวแล้วออกมาเป็น ตัวเลขดังที่ เห็นใน แต่ละช่องละช่อง ซึ่งวันนี้เราจะมาเริ่มจาก เลขสาม เลขสามมีที่มาว่าตั้งทวาทศสิบสอง สิบสองหารสี่ ได้เลขสามออกมาเป็นเลขสามผลลัพธ์คือเลขสามตัวแรก ชื่อว่า ตรีนิสิงเห ชื่อว่าตรีนิสิงเหทานาคราสามตัวคือมะอาอุ ซึ่งคุ้นเคยกันอยู่แล้วส่วนมากจะรู้จักและคุ้นเคยกันดีว่ามะอาอุ แต่ใช้แทนว่ามะอาอุคือเลขสามตัวแรก ต่อไปเลขเจ็ด เลขเจ็ดตั้งทวาทศสิบสองตั้งเลขสิบสอง สิบสอง บวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่คูณสองยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ลงท้ายหารด้วยเลขสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปดออกมาเป็นเลขเจ็ด สัตตนาเค สัตตนาเคแทนอักขระเจ็ดตัวคือสังวิทาปุกกะยปะ หัวใจอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ต่อไปเลขห้า ตั้งเลขสิบสอง สิบสองลบสองเหลือสิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบ ยี่สิบ ลงท้ายหารด้วยเลขสี่ สี่ห้ายี่สิบออกมาเป็นเลขห้า ชื่อว่า ปัญจพิชลูกันเจวะ แทนอักขระห้าตัวคืออาปามะจุปะ อาปามะจุปะ ต่อไปชุดที่สองเลขสี่ เลขสี่ตั้งเลขทวารศาสตร์สิบสองตั้งเลขสิบสอง สิบสอง บวกสี่เป็นสิบหก สิบหก หารสี่ ผลออกมาคือเลขสี่ จตุเทวานมพทะ ต่อไปเลขหกตั้งเลขสิบสอง สิบสอง สิบสองคูณสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หารสี่ เลขสี่หกยี่สิบสี่ ผลออกมาได้เลขหก เป็นเลขหก ชื่อว่าชวัชราชา อิสวาสุสุสวาอิ หัวใจบทสรรเสริญพระรัตนตรัย คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นั่นเอง เลขห้าตั้งทวารศาสตร์สิบสอง สิบสองลบสองเหลือสิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบ ยี่สิบหาร สุดลงท้ายด้วยเลขสี่หารสี่ ออกมาเป็นเลขห้า ปัญจ อินทรานเมวจะ ปัญจอินทรานเมวจะ ทีมะสังอังกุ ทีมะสังอังกุ ต่อไปชุดที่สามเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ตั้งทวารศาสตร์สิบสอง สิบสอง คูณสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หารสี่ได้เลขหก หกลบสองเหลือสี่ สุดท้ายสี่หารสี่ได้เลขหนึ่ง ออกมาเป็นเลขหนึ่ง เอกยขาอักขระมิ มิคำเดียวตัวเดียว ต่อไปเลขเก้า ตั้งสิบสองทวารศาสตร์สิบสอง สิบสอง คูณสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หารสี่ได้เลขหก หกคูณหกได้สามสิบหก สามสิบหกหารด้วยเลขสี่ สี่เก้าสามสิบหกผลออกมาผลลัพธ์คือเลขเก้า นี่คือที่มาของเลขเก้า ชื่อว่านวเทวา นวเทวา อักขระแทนอักขระเก้าตัวคืออสังวิสุโลปุสะภุพะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นวหารคุณ นวหารคุณ คือพุทธคุณคุณของพระพุทธเจ้านั่นเอง ต่อไปเลขห้า ตั้งทวารศาสตร์สิบสอง สิบสองลบสองเหลือสิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบ ยี่สิบลงท้ายหารด้วยเลขสี่ ได้เลขสี่ห้ายี่สิบ เป็นเลขห้าปัญจสหบดี แทนอักขระห้าตัวคือสหชตตรี สหชตตรี ชุดสุดท้ายสามตัวสุดท้ายสองแปดห้า สอง ตั้งเลขสิบสอง สิบสองลบสองเหลือสี่ สี่ ตั้งเลขสิบสอง สิบสอง ลบสี่เหลือแปด แปดหารสี่ได้เลขสอง แปดหารสี่ได้เลขสอง ชื่อว่าทเวราชาพุทโธ พุทโธ ต่อไปเลขแปด ตั้งทวารศาสตร์สิบสอง สิบสองลบสองเหลือสิบ สิบคูณสามได้สามสิบ สามสิบหกสองเป็นสามสิบสองหารด้วยเลขสี่ สี่แปดสามสิบสองได้เลขแปด อัฏฐอรหันตา แทนอักขระ แปดตัวคือเสภุสวะเสตะอาเสหัวใจเสตัน สุดท้ายเลขห้าตั้งเลขสิบสอง สิบสองลบสองเหลือสิบ สิบคูณสองยี่สิบ ยี่สิบหาร เลขสี่ ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลขห้า สี่ห้ายี่สิบ ปัญจพุทธานามามิหัง นะโมพุทธายะ พระเจ้าห้าพระองค์ นี่คือที่มาของตัวเลขทั้งหมดทั้งสิบสองตัว ในยันตรีนิสิงเหของหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้ ซึ่ง หลายคนคิดว่าน่าจะสงสัยอยู่ไม่น้อย ว่าเลขเหล่านี้ยัน นี้ทำไมมีแต่ตัวเลขและตัวเลขนี้หมายความว่าอย่างไร ในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ น่าจะ หายสงสัยได้บ้าง ไม่มากก็น้อย นี่คือ ยันตรีนิสิงเหพร้อมกับตัวเลข และที่มาของตัวเลขและความหมายของตัวเลข ซึ่ง ถอดเป็นอักขระได้ ดังที่กล่าวมา ในยัน หลังเหรียญของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานคร